สวัสดีครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาดูขบวน สองห้าแปด ที่ สถานีลูกแกนะครับ เป็นอัลสตอมทำขบวนมานะครับหลังจากที่คลิปที่สามโกสินาลายนะครับ มาต่อที่ลูกแกกันเลยนะครับ
มันไม่มีรถจะไปแล้วนะ โอ้โหจะหนีเขาของเขาขายเออ อยู่ก็หนีเขา ของเขาคนกิน
อัลสตอม สี่สี่หนึ่งศูนย์ วันนี้พ่วงมายาวนะครับ สี่ ห้า แปด เก้าคันนะครับ วันนี้เลทไว้เยอะเลยนะครับ
สิบบาทค่ะสิบบาท
ล่าช้ามา สี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ ออกแล้วนะครับ ปกติขบวนสองห้า เก้าจะต้องมาหลีก ที่สองห้าแปดที่นี่นะครับ แต่ ไปหลีกที่ท่าเรือน้อยแทนนะครับ เพราะว่าเลทนะครับ มีตู้เขียวสองตู้นะครับ ด้านท้าย ไปแล้วนะครับท้ายดีครับท้ายดี ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ